นี้ มาเจอกันในรอบไฟแล้วก็ final รอบชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งแชมป์ประเทศไทย NGO Thailand Super Festival ณ สนามบุรีรัมย์ Drag Track ครับ เอาละฮะเต้มาแล้วช่างเฮงเชิญครับ ช่างเฮงเอารถมาจอดด่วนเลยครับเฮงสุพรรณซอกิฟ CWR ครับ นะครับขออนุญาตนะครับถ้ารถช่างเฮงเจกิฟยังไม่เข้ามาเจ้าหน้าที่สนามจะเดินเวลานะครับ เชิญนำรถเข้ามาใน parc fermé ครับรถช่างเฮงครับ นะครับถ้ารถในรุ่นต่อไปครับเวฟอวตาร อีกหนึ่งฝั่งคู่ต่อสู้ของท่านมาถึงแล้วรถของท่านที่ยังไม่เข้าต้องรีบมาด่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่างเฮงเจ๊กิฟครับเชิญเอารถเข้ามาใน parc fermé ด่วนครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือคู่ชิงอันดับหนึ่งครับ ถังเดิมชักยาว พร้อมแล้วจะอยู่ที่ไทยแลนด์หรือว่าอินโดนีเซีย My friend my bro อินโดนีเซียริยันโต เทคโนจูเนอร์กลับ TNT คาวอช ช่างแทนและหลุมแก้ว เข้าไฟ ฟาว แม่ มันบีบฮะ เอาละฮะมีหนึ่งใบเหลืองสำหรับ ยอดทีมจากยอกยาการ์ตาอินโดนีเซียครับ เป็นไงพี่เบนซ์คู่ชิงอันดับหนึ่ง
โอ้โห
เบียด
สุดๆครับพี่ สมศักดิ์สมศรี
สมดีกีคู่ชิงอันดับหนึ่งครับ
ครับผม
พร้อมครับเริ่มใหม่ ฟาวอีกไม่ได้นะครับฟาวไปหนึ่งทีแล้วสำหรับเรียนโต เข้าไฟ
ออกไปแล้วครับในคู่ชิงชนะเลิศครับแทนลาดหลุมแก้วครับใน track B ชวนทางด้าน track A ครับเทคโนจูเนอร์ครับจากอินโดนีเซียเอาครับจะเป็นไทยแลนด์หรือว่าจะเป็นทางด้านอินโดนีเซีย
เอาละเว้ยเอาละวามีเท่าไหร่ใส่บทแล้วเว้ยตอนนี้ลาดหลุมแก้วไปแบบเบิร์ดเบิร์ดแล้วจ้าเทคโนจูเนอร์จะตามทันหรือไม่ทันลาดหลุมแก้วหนีลาดหลุมแก้วหนีแล้วก็หนีไทยแลนด์เข้าเส้นชัยไทยแลนด์ อะเฮืออะเฮือ